มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับค่ำนี้นะครับเย็นนี้เรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับการ์ดตัวนี้มีทั้งหมด สิบหกห่อด้วยกันนะครับก็จะมีสามล็อตมีล็อตของวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสี่นะครับสิบ อ่า ยี่สิบเก้าเดือนสี่เนี่ยอ่าทั้งหมดสิบห่อด้วยกันนะครับสิบสองด้วยกันแล้วก็มีล็อตของวันที่สิบเอ็ดเดือนสามอีกสี่ห่อและสุดท้ายก็คือวันที่สามเดือนห้านี่ล่าสุดเลยเหลือแค่สองห่อเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าทั้งหมดนี้เราจะเจอวิบวับบ้างหรือเปล่ามาลุ้นกันกับห่อที่หนึ่งครับ กระแส SSR ใบลายเซ็น Black นะครับใบละ หนึ่งแสน บาทนะครับมาแรงมาก นะครับโหตอนนี้คือ แต่ละเซเว่นนี่คือไม่เหลือเลยนะครับ N นะครับสำหรับใบแรกชุดแรกนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับแต่ละ แต่ละที่นะครับทั้งประเทศเนี่ยโอ้โหเรียกว่าหากันไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า ลงมาปุ๊บก็คือ อ่ามีคนจับจองมาหมดเลยนะครับ เข้าเซเว่นมาเนี่ยเห็นเพื่อนๆนะครับมาแล้วครับใบที่หนึ่งนะครับล็อตวันที่ยี่สิบเก้ามาแล้วนะครับใบที่หนึ่งอันนี้เป็นห่อที่ที่สองครับไปดูห่อที่สามครับ ดูซิว่าสิบห่อนี้นะครับเราจะเจอวิบับเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นห่อที่สามนะครับ ธรรมดา N อยู่นะ N อยู่ครับ ไปดู ห่อที่สี่ครับ ห่อที่สี่นะครับ ห่อที่สี่ครับ N ครับ ยัง N อยู่ ห่อที่ห้าครับ N N นะครับ ห่อที่หกครับ จะมีโอกาสเจอ SSR บ้างหรือเปล่านะครับกับ MaskedRider นะครับ N อยู่ครับ ห่อที่เจ็ดครับ เจ็ดแล้วนะครับจะมีเบิ้ลหรือเปล่านะครับเพราะว่าโหมือไว เอาเป็นว่า มันมีแล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่รู้ไปไหนนะครับมันเป็นทองอ่ะ เฮ้ย เก้า เก้าห่อมีสองแสดงว่าห่อที่เกินมานั้นก็คือเหลือนั่นเองนะครับมีวิบวับสองเลยนะครับ เท่าไหร่เลยเนี่ย ลืมเลยอ่ะอ่ะห่อต่อไปครับ ห่อต่อไปนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมมานับนะครับ ไวมากอ่ะคิดว่าไม่มีก็เลยเปิดเร็วไปนิดนึง มาลุ้นกับห่อสุดท้ายวันที่ยี่สิบเก้านะครับล็อตวันที่ยี่สิบเก้า ล็อตวันที่ยี่สิบเก้า ธรรมดา ธรรมดาครับ อ่าอันที่เป็นใบทองผมยังไม่ลุ้นแล้วกันนะครับมาดูอีกสี่ห่อ นะครับของอีกห้าห่อของวันที่สิบเอ็ดเดือนสามนะครับซึ่งเป็นล็อตที่มีใบลายเซ็น มาลุ้นกันครับ ห่อที่หนึ่งของล็อตวันที่ สิบเอ็ดนะครับ N ครับ N ครับ ห่อที่หนึ่งนะ ห่อที่สองครับ จะเจอใบลายเซ็นบ้างหรือเปล่านะ ตอนนี้ไม่ต้องใบเซ็นหรอกลายเซ็นหรอกครับขอวิบวับก็พอแล้ว สามครับ สำหรับล็อตวันที่ สิบเอ็ดเดือนสามนะครับ เป็นล็อตที่น่าจะคาดว่าน่าจะมีใบลายเซ็นของแบล็กอยู่นะครับ ใบที่ สี่นะครับ ยังไม่เจอวิบวับเลยของล็อตนี้นะครับ ล็อตนี้ยังไม่เจอวิบวับเลย ถ้าเจอทุกล็อตนี้คือแจ็คพอตเลยนะครับ มา ซองสุดท้ายครับของล็อตวันที่สิบสามไม่ใช่สิสิบเอ็ดเดือนสามนะครับ น่าจะยากแล้ว น่าจะยากแล้ว ยากแล้วครับ ยากแล้วครับ โอ้โหสิบเอ็ดเดือนสามไม่มีครับ ไม่มีครับสิบเอ็ดเดือนสาม เหลือวันที่สามเดือนห้านะครับ สามเดือนห้า เป็นล็อตใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ จะเหลือให้ผมบ้างหรือเปล่านะครับ ไม่นะครับใบนี้ อือหือ แต่ใบนี้มาก่อนนี่มีโอกาสเลยนะ พอล็อตเมื่อกี้ก็ ก็มีเต่าทองมาครับ ซองสุดท้ายครับ วันที่สามเดือนห้า มาครับวิวับ ใบสุดท้ายครับ ไม่มีครับไม่มา ทองก็มาเต่าทองมาใบนี้นะครับ มาครับมา ลุ้นกับ สองใบนี้นะครับอ่ะรวมกันซะแล้ว มาดูใบนี้ก่อนวิบวับใบแรกครับ เขียวมาเลยนะครับ ซึ่งมีหลายเขียวบ้างนะครับ มีหลายเขียวมาก หนึ่ง สอง และ สาม ครับ ว้าว เป็น J นะครับ อาร์ เอส J โอเค ไปดูกับทองใบนี้กันครับ เพราะเห็นไปแล้วว่าเป็นทองแน่นอนครับ นี่ครับทอง ทองนะครับ ซึ่ง อ๋อ กลับหัวครับ พอดีเปิดไวมากอ่ะ เมื่อกี้เปิดไปแล้วแบบนี้ แต่ผมเห็นไม่ถนัดนะครับ เป็น อาร์ เอส ด้วย อาร์ เอส นะครับ เนี่ยเป็นทองเห็นไหมครับ เราจะดูแบบนี้หรือว่าจะดูแบบแบบมือกันเหมือนเดิมดีนะ อ่ะ ไม่เป็นไร วันนี้เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง และ สาม ครับ ว้าว เป็น Black นะครับ เป็น Black อาร์ เอ็กซ์ ว้าว ซึ่งเมื่อวานผมก็ได้มานะครับ ในการ อ่า ในไลฟ์สดนะครับ ว้าว ปริซึมซ้อนด้วย เป็นปริซึมซ้อนนะครับ ว้าว สวยงามมาก เอาละครับ Black อาร์ เอ็กซ์ มาแล้ว ตอนนี้ผมได้ Black มาน่าจะสองใบแล้ว Black อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันนะครับ ว้าว สุดยอดมาก ว้าว Black อาร์ เอ็กซ์ เอส อาร์ นะครับ ปริซึมซ้อนด้วยนะครับ สวยงามครับ แววดีแล้วนะครับ ไม่แน่ครับ ใบลายเซ็น Black กับ Black อาร์ เอ็กซ์ น่าจะได้มาแน่นอนเลยแบบนี้ โอเค ลุ้นกันต่อไปครับ เอส เอส อาร์ หรือใบลายเซ็นผมจะได้ตอนไหนจะได้กี่โมงนะครับ สวัสดีครับ